สวัสดีครับนักศึกษาปวส2นะครับ กลุ่มม.6 นะครับวิชาวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะครับวันนี้เราก็จะมา เรียนรู้เนื้อหากัน เพิ่มเติมจากของเดิมนะครับ วันนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนกันนะครับจะเป็นเรื่องของ วงจรขนานบ้างเพราะก่อนหน้านี้เราเรียนวงจรอนุกรมไปแล้วนะครับก็ขอชื่นชม พวกเราที่ทำแบบฝึกหัดได้ค่อนข้างถูกต้องนะครับแต่มีเรื่องหนึ่งที่ เขียนผิดกัน เกือบทั้งหมดเลยก็คือ phasor diagram นะครับก็หวังว่างวดนี้พวกเราจะเขียน phasor diagram ได้ถูกต้องนะครับ ที่สำคัญก็คือ ถ้าเธอทำเองนะแล้วถูกอย่างนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ครูมองดูแล้ว มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นทั้งหมดนะก็ฝากไว้ว่าเวลาสอบนะครับ สอบคนเดียวนะครับแล้วเธอก็รู้ว่าครูเป็นคนค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมานะครับกับองค์ความรู้ที่พวกเราจะได้นะครับเพราะนั้นถ้ายังสอบไม่ได้ก็ต้องพยายามนะครับถ้าตกก็เรียนใหม่เนาะไม่เป็นไรนะครับทีนี้เราดูวันนี้นะครับ ครูจะสอนเรื่องเดียวนะครับคือเรื่องของวงจร RL ขนาน แต่จะสั่งแบบฝึกหัด2เรื่องนะครับ ก็คือเรื่อง RC ขนาน RL ขนานกับ RC ขนานนะครับเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วเลยครับวิธีการกระบวนการทำอะไรเหมือนกันหมดเลย นะครับมันต่างกันอยู่ที่ ทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรนั่นเองถ้ากรณีเป็น RL ขนานเนี่ยกระแสไฟฟ้ามันจะล้าหลังนะครับแต่พอไปเป็น RC ขนานกระแสไฟฟ้ามันจะนำหน้าแค่นั้นเองครับนอกนั้นกระบวนการคำนวณอะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับวันนี้ ครูจะสอน RL ขนานอย่างเดียวแต่แบบฝึกหัดวันนี้จะสั่ง2ชุดนะครับจะสั่ง RC ขนานด้วยนะครับเรามาดูกันวงจร RL ขนาน วงจรก็ขนานกันนะครับมี R กับ L ต่อขนานกันแล้วก็ต่ออยู่กับแหล่งจ่าย นะครับทีนี้พอเวลาวงจรต่อขนานกันเนี่ยเราจะเห็นว่าแรงไฟฟ้าที่ตกคร่อม R ตกคร่อม L เนี่ยมันเท่ากันเห็นไหมครับ แต่กระแสไฟฟ้าที่ไหลเนี่ยเราดูนะครับกระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจากแหล่งจ่ายเป็น IT ไหลออกมาเนี่ย IT จะถูกแยกออกเป็น2ส่วนก็คือไหลผ่าน R ชื่อว่า IR แล้วก็มาไหลผ่าน L ชื่อว่า IL นะครับทีนี้ ในวงจรขนานเนี่ยถ้าเราจะหาค่า impedance หรือค่าความต้านทานรวมของวงจร เขาเรียกว่าค่า impedance รวมเนี่ยนะครับ เนื่องจากมันต่อขนานกันเนี่ยเราจะต้องใช้สูตรถ้าเป็น R ธรรมดาก็เศษ1ส่วน R ใช่ไหมครับเศษ1ส่วน RT มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน R 1บวกเศษ1ส่วน R 2บวกเศษ1ส่วน R 3แต่กรณีนี้นะครับพอมันขนานกันเนี่ยมันก็ต้องใช้ เศษ1ส่วน Z มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน R บวกกับเศษ1ส่วน JXL หรือบวกเศษ1ส่วน JXC ใช่ไหมครับซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากแต่นี่เรามีวิธีการที่จะง่ายกว่านั้นในการหาค่า Z หรือหาค่า impedance นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการที่ครูสอนนะครับใช้วิธีการที่ครูสอนเนี่ยไปทำแบบฝึกหัด นะครับส่วนรายละเอียดอื่นเนี่ยมีในเอกสาร นะครับพอทำแบบฝึกหัดแล้วอย่าลืมเปิดดูตัวอย่างในเอกสารนะครับในหนังสือนะครับ เราไปเปิดดูนะครับดูนะครับ ลองดูจากวงจรนี้นะครับ จงหาค่าของ ZT นะครับ ZT คือ impedance นะครับ IT กระแสรวม IR กระแสที่ผ่าน R IL กระแสที่ผ่าน L มีแถมหาค่า admittance ด้วย ค่า admittance นี่คือค่าอะไร ค่า admittance ก็คือค่าที่เป็นส่วนกลับของ impedance นะครับ ส่วนกลับของ impedance ถ้า impedance เป็นค่าความต้านทานรวม admittance ก็คือค่าความนำรวมนั่นเอง นะครับ มันจะเป็นส่วนกลับกันนะครับ admittance Y ก็มีค่าเท่ากับ C1 ส่วน Z นะครับ มีหน่วยเป็น Siemens นะครับ ในหนังสือมีนะครับ ไอ้ตัวนี้คือค่าความนำนะครับ เหมือนตัว G ครับค่าความนำของวงจรในวงจรไฟฟ้ากระแสตรง นะครับ อันนี้เป็นวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ มันไม่ใช่ตัว G แล้ว มันกลายเป็นตัว Y นะครับเขาเรียกว่าเป็นค่า admittance นะครับอ่ะทีนี้เราลองมาดูว่า เราจะคำนวณหาค่าต่างๆได้ไงเนี่ยหา Z หา I T I R I L หาค่า admittance หาค่า power factor หากำลังไฟฟ้า แล้วก็ ให้ <coughs> เขียน phasor diagram นะครับ อย่าลืมนะครับ เรามาดูว่าเราเริ่มจากอะไร ในวงจร RLC เนี่ยนะครับหนึ่งอันดับแรกเลย หาค่า XL หรือ XC ก่อน นะครับ ถ้าโจทย์ไม่ได้ให้มานะครับ ก็หา XL XC ก่อน นะครับ XL เท่ากับ2 pi FL XC เท่ากับ 1 ต่อ2 pi FC ใช่ไหมครับ หาพวกนี้ก่อน นะครับอ่ะดูนะครับครูก็หา XL วงจรนี้ มี R 100 โอห์มนะครับ มี L 0.5 เฮนรี่ หน่วยให้มาเป็นเฮนรี่แล้วนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องไปแปลงหน่วยแล้วนะครับอ่ะเราก็เริ่มเลย XL เท่ากับ2 pi FL แทนค่ามา2 pi F คือโจทย์ให้มา 50 เฮิรตซ์นะครับ L คือ 0.5 กดเครื่องคิดเลขออกมาได้ 157 โอห์ม นะครับ มีความต้านทานทางไฟสลับ 157 โอห์มตัวนี้นะครับ 100 157 โอห์ม นะครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็ phasor มันก็คือใส่มุมเข้าไปใช่ไหมครับ XL bar ก็มีครับ 157 มุม 90 XL เท่ากับ XL มุม 90 ใช่ไหมครับ จบหน้าตรงนี้อ่ะเมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วเราก็หา I ได้เลยครับ I เท่ากับ E ส่วน R ใช่ไหมครับผู้หา IR IR ก็มีค่าเท่ากับ UT ส่วน R UT โจทย์ให้มา 100 มุม0นะครับ R เท่ากับ R มุม0 R ก็100 มุม0เหมือนกันนะครับ ก็แทนค่ามา เพราะฉะนั้น IR ก็มีค่าเท่ากับ1มุม0นะครับ กระแสไฟฟ้าหน่วยเป็นแอมป์ เดี๋ยวเราจะหา IT เราจะต้องเอา IR กับ IL บวกกันทาง phasor เพราะฉะนั้นเราก็แปลงเราจะบวกกันต้องบวกกันโดยใช้รูปแบบของ rectangular form ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็แปลง1มุม0เนี่ยให้เป็น rectangular form เห็นไหมครับ แปลงเป็น rectangular form ก็จะได้1บวก j 0 m นะครับ วิธีการแปลงนี่คงจะแปลงเป็นนะครับ ใครแปลงไม่เป็นเตรียมเรียนใหม่ได้เลย เพราะว่าเวลาจะทำข้อสอบจะทำไม่ได้แน่ ไปฝึกเอานะครับเครื่องคิดเลขมีแล้วนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วต่อไปครูก็หา IL IL มีค่าเท่ากับ UT ส่วน XL XL เราหาไปแล้วนะครับ157มุม90 UT เท่ากับ100มุม0หารด้วย XL คือ157มุม90เห็นไหมครับ หารวิธีการหารง่ายๆเลยครับเนี่ยเราก็เอา ข้างหน้าหารกันใช่ไหมครับแล้วก็เอามุมมาลบกันใช่ไหมครับอันนี้เอามาลบกันอันนี้เอามาหารกัน นะครับ100หาร157ได้ 0.637 0 ลบกับ 90 ก็กลายเป็นลบ 90 องศาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น IL ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.637 มุมลบ 90 เราก็แปลงตัวนี้ให้เป็น rectangular form กดเครื่องคิดเลขแปลงนะครับพอแปลงแล้วเราจะได้ IL เท่ากับ0ลบ J 0.637 แอมป์ นะครับได้กระแส IR มาแล้วได้กระแส IL มาแล้วเสร็จแล้วเราก็สองตัวมาบวกกันครับ มาบวกกันทางเวกเตอร์ทาง phasor นั่นแหละ ต้องบวกกันรูปแบบของ rectangular form เพราะฉะนั้น IT ก็มีค่าเท่ากับ IR บวกกับ IL เห็นไหมครับ IR มีค่าเท่ากับ1บวก J 0บวกกับ IL มีค่าเท่ากับ0ลบ J 0.67637 เอามารวมกันก็จะกลายเป็น1ลบ J 0.637 เห็นไหมครับได้ IT เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็ต้องแปลง IT ตัวนี้ให้เป็น เลขให้เป็น polar form ครับ พอเราก็แปลงให้เป็น polar form นะครับแปลง1ลบ j 0.637 นะครับก็จะได้เป็น 1.185 มุมลบ 32.50 แอมป์ เห็นไหมครับนี่เราได้ IT แล้วกระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรมีค่าเท่ากับ 1.185 แอมป์ ทิศทางของกระแสไหลล้าหลังแรงดันเป็นมุมลบ 32.50 เห็นไหมครับล้าหลังเป็นมุม 32.50 องศา นะครับพอเราได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเรามาหา Z ใช่ไหมครับเนี่ยครับสูตรเนี้ยครับที่แทนที่เราจะไปใช้สูตรยากๆนะครับเราก็ใช้สูตรง่ายๆเลยก็คือ R มีค่าเท่ากับ E ส่วน I ใช่ไหมครับกฎของโอห์มธรรมดาแต่เนื่องจากวงจรนี้มันเป็นวงจรไฟสลับนะครับ Z จึงมีค่าเท่ากับ UT ส่วน IT นะครับแล้วก็ UT ก็คือ100มุม0หารด้วย IT ครับที่เราหามาได้เท่ากับ 1.185 มุมลบ 32.5 หารออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ Z หรือ impedance ของวงจรมีค่าเท่ากับ 84.39 มุม 32.5 องศา นะครับพอได้ impedance ได้ <coughs> impedance เรียบร้อยแล้วก็หา power factor power factor มีค่าเท่ากับ cos theta theta คือมุมของ impedance จำได้ไหมครับยังจำได้อยู่นะเนี่ยครับมุมเนี้ยครับ ก็คือมุม theta มุมของ impedance นี่แหละเพราะนั้น cos theta จึงมีค่าเท่ากับ 32.50 cos 32.50 นะครับกดออกมาจะได้ 0.843 วงจรนี้มีประสิทธิภาพ 84.3% นะครับล้าหลังครับ แล้วดูยังไงมันล้าหลังหรือมันนำหน้าบอกแล้วนะครับว่าล้าหลังนี่คือให้ดูกระแสครับ กระแสเทียบกับแรงดัน นะครับเทียบกันดูกับแรงดัน จะเห็นว่าแรงดันมันอยู่ที่100มุมอยู่ที่มุมสูงกระแสฟ้ามันอยู่ที่มุมลบเห็นไหมครับ กระแสมันล้าหลังครับ นะครับดูง่ายๆอย่างนี้ นะครับไม่ต้องไปดูที่อื่นดูง่ายๆกระแสมันล้าหลังคือเป็น power factor ล้าหลัง เสร็จแล้วเราก็มาหากำลังไฟฟ้านะครับ P มีค่าเท่ากับ UI cos theta นะครับ P เนี่ยเราไม่ต้องใช้ phasor แล้วเราต้องการปริมาณอย่างเดียวนะครับ P เท่ากับ UT IT cos theta UT คือ 100 IT คือ 1.185 cos theta ก็คือตัวนี้ครับ power factor ได้ 0.843 ออกมาแล้วได้เท่ากับ 99.90 วัตต์นะครับเราได้ค่ากำลังไฟฟ้า ออกมาแล้วได้ 99.90 วัตต์ทีนี้เราลองมาหาค่า admittance ค่า admittance หรือค่า YP นะครับ admittance มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน Z เราก็เอา 1 หารด้วยค่า Z ครับ 1 หารค่า Z หารมาจะได้ 0.012 มุมลบ 32.5 S คือมีหน่วยเป็นซีเมน นะครับมีหน่วยเป็นซีเมนนะครับ YT คือค่า admittance มีหน่วยเป็นซีเมน นะครับโอเคนะครับอันนี้ตอนนี้เราได้จบหมดแล้ว ได้ครบหมดเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะเขียน phasor diagram ดูวิธีการเขียน phasor diagram ให้ดีนะครับ แบบฝึกหัดตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ครูไม่อยากให้เธอผิดเรื่อง phasor diagram นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่คือค่าที่เราจะเอามาเขียนในวงจรขนานเนี่ย มันมีแรงดันไฟฟ้าตัวเดียวใช่ไหมครับแรงดันตกคร่อมโหลดทุกตัวมันเท่ากัน แต่กระแสไฟฟ้าที่ไหลมันไหลต่างกันเพราะนั้นเราก็จะเอาเวกเตอร์ของกระแสมานะครับจากวงจรที่เราคำนวณไว้นะครับเราจะได้ IT เท่ากับ 1.185 มุมลบ32นะครับ IR เท่ากับ1มุม0 IL เท่ากับ 0.637 มุมลบ90 และ UT เท่ากับ 100 นะครับตอนนี้เราจะมาเขียน phasor วิธีการเขียน phasor diagram เราบอกแล้วนะครับว่า ลากเส้นตัดกากบาท เครื่องมือที่ใช้หวังว่าคราวนี้คงจะโอเคแล้วนะครับพวกเราคงจะเขียนถูกเขียนดีแล้ว ใช้ไม้ protractor นะครับไม้เมตรไม้ protractor แล้วก็ เครื่องวัดมุม protractor มันจะมีวัดมุมได้ใช่ไหมครับก็ใช้ได้แล้วก็ใช้สเกลนะครับใช้มาตราส่วน อันดับแรกเนี่ยครับเอาค่าพวกนี้มาเขียนให้มันถูกตามมุมแบบนี้ครับมันถูกอยู่แล้วครับ เมื่อครูไม่เข้าใจเหมือนกันครับที่เราถูกเขียนกันผิดยกห้องเลย นะครับดูให้ดีนะครับครูเขียนทีละตัวครูเขียน IR ก่อน IR เท่ากับ1มุม0มุม0ก็มาทางนี้เห็นไหมครับครูเขียน IR นะครับสมมติว่าครูเขียนมาตรงนี้1หน่วยอันนี้คือ1หน่วยนะครับอันนี้คือ IR มีค่าเท่ากับ1แอมป์1มุม0องศาเห็นไหมครับมุมตัวนี้คือมุม0องศาใช่ไหมครับเนี่ย1มุม0ต่อไปครูก็เขียน IL เท่ากับ 0.637 มุมลบ90มุมลบ90ลงมาด้านล่างใช่ไหมครับลบลงมาประมาณ ถ้าตรงนี้เป็น10เซน นะครับถ้า1แอมป์ต่อ10เซนIL ก็ลงมาประมาณ 6.37 เซนใช่ไหมครับถูกไหมครับก็ใช้อัตราส่วนแล้วลงมามุมลบ90ก็ลงมาด้านล่างเนี่ยครับ ปื๊ดสมมติว่าตรงนี้อันนี้คือ IL นะครับเท่ากับ 0.637 แอมป์ เห็นไหมครับ ต่อไปก็ไปหา IT เวลาจะรวม IT เนี่ยมันจะรวมมาทางเวกเตอร์ทาง phasor นะครับ เพราะนั้นเวลารวมก็ลากเส้นขนานมาครับเนี่ย ลากเส้นขนานแล้วมันมาตัดกันตรงไหน มันมาตัดกันตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราก็ลากเส้นนี้ เส้นนี้คือ IT เป็นผลรวมของ IR กับ IL ทางเวกเตอร์นะครับเนี่ยเราก็รวมมาทางนี้ปื๊ดเนี่ยครับ เส้นนี้ก็คือค่า ผมใช้สีอื่นก่อนนะครับ นี่คือค่า IT ครับ IT มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ IT 1.185 1.185 แอมป์มุมนี้คือมุม 32.50 องศา ลูกศรชี้ลงมาให้รู้ว่าเป็นมุมลบเห็นไหมครับ นี่ครับ phasor diagram เสร็จแล้วครับ เส้นนี้คือเส้น IR เส้นนี้คือเส้น IL และเส้นนี้คือเส้น IT ที่รวมกันทาง phasor ใช่ไหมครับ เหลือ U ครับ UT UT คืออยู่ที่ 100 มุมศูนย์นะครับ มุมศูนย์ไปทางไหน นี่ครับ UT อยู่ตรงนี้ ก็ต่อมาตรงนี้ก็เป็น UT เห็นไหมครับ UT มีค่าเท่ากับ 100 โวลต์มุมศูนย์เห็นไหมครับ นี่คือ phasor diagram ของวงจรจากตัวอย่างที่เราเขียนไว้ โอเคนะครับ หวังว่าพวกเราจะเขียนได้ phasor diagram ได้ถูกต้องนะครับ อันนี้มีแบบฝึกหัดอยู่ สองในแบบฝึกหัดมีอยู่ประมาณ3หรือ4ข้อเนี่ยให้ทำแบบฝึกหัด RL ขนานทำข้อ 1 กับข้อ 2 นะครับ และ RC ขนาน ครูไม่สอน RC ขนานนะครับ เหมือนกันเลยครับทำทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แต่ phasor diagram มุมมันจะพลิกขึ้นมาด้านบนเพราะว่ากระแสมันจะนำหน้าเท่านั้นเอง ลองทำดูครับครูเชื่อว่าเธอทำได้ ทำแบบฝึกหัด 2 ชุดนะครับ RL ขนานข้อ 1 กับข้อ 2 และ RC ขนานข้อ 1 กับข้อ 2 ครับ สรุปก็คือคลิปนี้มีแบบฝึกหัด 4 ข้อนะครับ RL ขนาน 2 ข้อ และ RC ขนาน 2 ข้อ เมื่อกี้ครูดูโจทย์ในหนังสือรู้สึกว่า RL ขนาน ข้อโจทย์ข้อที่1โจทย์ที่เป็นตัวหนังสือมันผิดอยู่ ดูรูปวงจรเอาแล้วกันนะครับ ใช้ค่าในรูปวงจรเอา โอเคนะครับ แบบฝึกหัด 4 ข้อครับ สมุดครูตรวจได้เรียบร้อยแล้ว ว่างเมื่อไหร่รีบกลับมาเอาไป แล้วก็รีบทำแบบฝึกหัดเตรียมพร้อมให้ครูเรียกตรวจ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ